สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ และคาดกันว่า Beta หน้าน่าจะเป็น Beta สุดท้าย ก่อนที่ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็มจะตามมาในเร็วๆนี้ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สาม ความเร็วจะทำได้ต่างจากเดิมแค่ไหน การใช้แบตเตอรี่จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ไปชมผลการทดสอบพร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ บน iPhone หก เอส Plus ในส่วนของ ซี พี ยู ความเร็วในส่วนของ Single Core คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ Multi Core ลดลงนิดเดียวครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วใน Beta สี่ นี้ยังทำได้ดี เราไปลุ้นกันต่อที่ผลการทดสอบแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone หก เอส Plus iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สาม ใช้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องไปลุ้นกันต่อใน Beta หน้าอีกทีครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ บน iPhone หก เอส Plus ความเร็วทำได้ดี แต่แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดนึง ยังไม่มีอะไรน่าห่วงครับ อย่างไรก็ตามการอัปเดตครั้งนี้เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กต่างๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เจอบั๊กอะไร และเป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่ จะรอดูในเวอร์ชันหน้าอีกทีก็ได้ครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ